โอ้น่ากินมาก
แบ่งกันแชร์ โอ้
ลองนิดหน่อยได้ไหม
ได้เลยอร่อยมาก เขาใช้น้ำปลาให้เขาเล่นใช้น้ำปลาเอาน้ำปลามา
เล่นอะไร ไม่เอา
เออเร็วเร็ว เห็นว่าให้ กิน
ให้ชาวเราเฟิงกิน
เจ้าเราพึ่ง
เอาเราพึ่ง
아니요
กระท้อนกระท้อนกระท้อน กระท้อนไง
ผลไม้
มา
พี่จองกินเฟล็ก
ลองดมก่อน
ทำไม
อร่อยมากใช่ไหม
นี่เลย
ไม่เคยกินก็ไม่ต้องกิน
ทุเรียนเลย
ทุเรียนดีกว่า
อันนี้ผักใช่ไหม แล้วอันนี้ปลา แล้วซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วก็
ขนมจีน
อันนี้คือเมี่ยง
ให้เขาเล่นเหรอ
แรก ไปพี่จอง
อร่อยไหม ขอบคุณนะ อร่อยมากพี่
อร่อยไหม
ใช่ไหม
ใช่
ตำบักต้อง
ทำไม
อร่อย
ไม่โกหก
ไม่โกหกอร่อย
อร่อย ทำไมอร่อย
โอ้จริงๆอร่อย
ไม่โกหก
โอ้ขอบคุณนะจูดี้อันนี้กินด้วยกันอร่อยมาก
อย่า จูดี้ทำเองครับ
Egg grill on ใบตอง
เหมือนปิ้งย่างไม่ทอด
ง่ายใช่ไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องใช้กระทะ
รสชาติหวานไข่ต้ม
อร่อยไหม
ไข่ต้ม
อ๋อ
แต่ไม่มันใช่ไหม
อร่อยอ๋อจริงๆอร่อยมาก
มณฑล
พุทธมณฑล
ก็คือ
เมือง จังหวัด กินคนเดียวเหรอ
เอามา
อืม
กินเลย
กินนี้ด้วยเหรอ
กินได้เลย
จริงเหรออันนี้ไม่ใช่ถุงใช่ไหมครับ หวานมัน
แต่ถ้าจิ้มกับนมข้นเนาะอร่อยมาก
อร่อย
ๆทำดีเลยอร่อยเลย
เอา
Black sticky rice ค่อยๆช้า
โอ้ช่วย จำเหนียว
ๆปลาร้าไหม ปลาร้าสับ
ปลาสับ
ปลาร้า วิธีกินนะอย่างนี้
ไก่
ไก่จิ้มไปในปลาร้าสับแล้วก็ตัด ข้าวเหนียวตามไปหนึ่งคำ อร่อยไหม แซ่บมากแซ่บบู จะกินแบบนี้ไหม
ค่อยกิน
อย่างนี้นะ
ก็เหมือนที่เกาหลีซัมจัง
ไม่เหมือนค่ะนี่ปลาร้าสับค่ะ
ซัมจังมันทำมาจากเต้าเจี้ยว อันนี้คือ
ปลาร้าปลาร้าที่ยังไม่ได้พัชไลสดๆสับๆ สื่อจริงหรือกะหรี่ปลอมเนี่ยอยากปลาร้าสับเนี่ยเกาหลีกินปลาร้าสับได้ด้วยเหรอ
อร่อยมาก ก็เลยโอเค
ข้าวใหญ่ๆ
ผัก
แล้วส้มตำ
ส้มตำปลาเป๊ะ
พออ่ะกว้างๆกว้างๆเผ็ดมาก
มาก
เปิด
ไม่ชอบ
โหระพาอร่อยมาก
เหมือนกิน
มันกินยาสีฟัน นี่ดูนะ พี่จองดู แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้
ไม่ให้ผมใช่ไหม
โอ้จริงๆพี่จองหน้าหมด
สนใจมาก
อีสานสไตล์ พี่จอง
จริงๆน่ากินมาก
อืม
อร่อยนะ
อร่อย
อืม โอ้จริงๆ
ส้มตำยำ
เล่น
เขาเลยไม่เป็นไร
ไม่ได้
อ๋ออร่อย
อร่อย
อืม
นี่
เต็มพกจูดี้ยักชิม อยากชิม อยากชิมหน่อย เร็วพูดจริง
ไฟนิดหน่อย
อร่อยไหม
ผมคิดว่าเสร็จเร็วเสร็จเร็ว
โอ้
ชิม
อร่อย
พี่จองชิม
ตกใจนะ
ไม่ปิดไม่ได้กะเพราไม่ได้เลยกะเพราอ่ะ
อ๋อ มีอีกเหรอ
นี่คืออะไร
ลูกชิ้น
แต่ว่า ก้อน
ป้าแตนป้อนลุงพล
ก้อนพอกินไม่ได้ไม่ใช่หรอไม่ได้
ป้าแตนป้อนลุงพลกินก่อนพระไม่ได้กูหมายถึงว่า
กินก่อนพระไม่ได้แต่ว่าคนโกหกเหรอ
ไม่ใช่คนโกหกหมายถึงว่าอาหารในงานที่ไปทำบุญวันนี้ กินก่อนพระไม่ได้ต้องให้พระฉันก่อนไม่ใช่ตอนนี้กูกินได้เพราะกูซื้อเองทำไมกูจะกินไม่ได้ล่ะเอากิน
แต่ไม่อธิบายลุงพลด้วยค่ะ
ไม่รู้เว้ยมันไม่รู้
เวลาหิว ทุกอย่างอร่อยมากๆครับ
มันอร่อยอยู่แล้ว This is delicious มา ข้าวทำ
เกาหลีกินแต่
ร้องไห้
เกาหลีกินแต่
ร้องไห้ทำไมอ่ะ คิดถึงบ้านเหรอ ยูกินแต่เราอ่ะมันดูยู1 ล้านคน
จริงเหรอ
เออ
แต่ว่าก่อนถึง1 ล้านคนคนจะตาย
ก่อนถึง1 ล้าน หาเรียนตายก่อนกินตรงเดา
เพิ่มไหมคะ
โอ้ ช่วย
ว้าว
อร่อยมาก
มันจริงไหม
จริงๆอร่อยมาก
นี่เม็ดอะไรแม่พูดดิ นี่เขาบ้างกิน
มันจะมีอยู่แถบลพบุรีสิงห์บุรี
อร่อยอ่ะ
กับที่ อันนี้ไข่หมด
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงกินไปแล้วเมื่อวาน
โลกเลยครับอร่อย
ของพี่จอง
ของพี่จองอร่อยที่สุด
โอเคผมกินก่อนนะ
หวานไหม
อร่อยไหมมะ
ไม่เปรี้ยว
อร่อย
ไม่เปรี้ยวเหรอ
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวค่ะ
ไม่ขมเหรอ
ไม่เปรี้ยว
เขาหลอกเราเปล่า
ก็ไม่เปรี้ยวมาก
กินได้
มะนาวเปรี้ยวกว่า
ทำไมอร่อยกว่า
ไม่อร่อยกว่า อันนี้ไม่ลืมต้น
ไม่ลืมต้น
อันนี้เพิ่ง
แต่ไม่แก่แต่รสชาติจะดี
โอ้ อันนี้อร่อย
อร่อย
อันนี้แต่อร่อย
อร่อย
อันนี้หวานกว่ารู้สึกหวานกว่า
ส้มแก่เลยอร่อย
ส้มแก่เลยจะหวาน
เฮ้ยอร่อย
คือมันแก่
อันนี้กินสดได้ไหม
ได้ดิ เนี่ย
ฮะ โอ้ส้นมากโอ้
ดีไหม
ดีดีดี
เข้ากันมาก
โอ้โอ้ กินได้ปังใหญ่ ว้า ปังใหญ่มาก
อร่อยไหม
เขาเล่นทำเองแต่จริงๆอร่อยนะเขาเลยไม่โกหก ว้าว ไข่ดาวไม่สุก perfect
อันนี้ ครึ่งสุกครึ่งไม่สุก
นี่เรียกว่าตานี
ตอนนี้
ไข่ดาวตานี
ว้าว
อืม
หอยตัวนี้ ของจูดี้ จับโห
โอ้
พี่จองกิน น้ำจิ้มพี่จองทำเอง
อร่อย
เพราะว่าเราจับเอง
สุดมาก
โอ้
โอ้
น้ำจิ้มนี่อร่อยนะใครทำ
ผม
ดีอุ้ย นี่
ว้าว
ว้าว
น้องจูดี้กิน
ไม่ให้พี่จองก่อน
ของเขาเลยไม่สวยของพี่จองสวยมาก
อร่อย อร่อย ผมอยากชิมเอาคอลเลนอยากชิมก่อน <laughs> วิ่งมาแล้ว
ผักกะเพราต้องรอ อันนี้มาละกว่าลุยกว่า
ไปเอาจานมา
โอเคผักกะเพรา
นี่นะดูนะวิธีการนะ วิธีการกินนะกุ้ง ก็เอามันใส่นี่ ใส่ข้าว นี่
ว้าว ว้าว
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก กบ ว้าวตื่นเต้นอันนี้จริงๆตื่นเต้นนะคนเล็ก ตื่นเต้นมากกว่าหนูนะ
หรอ
อ๋อ
ชอบมากๆเลย
อ๋อเหรอ มีอะไร
ไม่มีอะไร
แข็ง
กระดูก กินได้ เคี้ยวค่อยๆเคี้ยวไม่เป็นไร ได้ เชื่อดูดิ
ก็ดีนะอร่อย
เฮ้ยหยุดไม่ได้เหรอ ทำไมให้ อันนี้ไม่
อร่อยไหม
อร่อยนะ
อร่อยมาก
โอ้ใส่พริกด้วย
ใส่พริกด้วย
ไม่ก็เห็นไข่เจียวใส่พริก
อ๋อ
เรามี
ว้ามีจังเยอะตรงนี้ ที่ก็มาเลย
โอ้ว้า
คะแนน This is a special magic. ได้ไหมเข้าไหม
ยอดเยี่ยม
เยี่ยว
โอเค
ลองกินลองกินน่ากินใช่ไหม
ระวังนะ
อร่อย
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 อันนี้ทำเหรอ
ทำเอง
อ๋อ
บากใหญ่
บางเลยอร่อย
อืม
อันนี้อร่อยนะ
อืม อะไร